กราบนมัสการพระอาจารย์มหาไพโรจน์เจ้าค่ะ จากคราวที่แล้วพระอาจารย์ได้พูดถึงการเกิดดับของสภาวะธรรม ครั้งนี้โยมก็เลยอยากจะกราบนิมนต์พระอาจารย์ให้ยกตัวอย่างการเกิดดับของสภาวะธรรมอย่างง่ายๆให้พอเข้าใจเจ้าค่ะ กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
เกี่ยวกับสภาวะ หรือเกิดดับเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ก็เลยอยากจะยกตัวอย่างแบบ มองว่าง่ายที่สุดแล้วนะให้พวกเรา ลองฟังกันดูว่า จะเข้าใจเรื่องเกิดดับ ทางด้านสภาวะ หรือไม่อย่างไรนะ ยกตัวอย่างเช่นว่าณขณะนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่มองว่า เราทั้งเห็นทั้งได้ยิน เราทั้งเห็น ภาพอาตมาผ่านจอและได้ยินเสียงอาตมาณขณะนี้ไปพร้อมๆกัน แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย เห็นรูปอาตมาในจอ ได้ยินเสียงอาตมา ผ่าน เครื่อง ทางจอณขณะนี้เนี่ย ไม่ได้ พร้อมกันนะ เห็นครั้งหนึ่งได้ยินครั้งหนึ่ง ครั้งที่เห็นขณะที่เห็นกับขณะที่ได้ยินเนี่ยไม่ได้พร้อมกัน กำลังจะยกตัวอย่างเรื่องเกิดดับนี่แหละ เวลาเราเห็น สมมติว่าพวกเรามอง เห็นภาพอาตมาในจอ ตอนที่เราเห็นเนี่ย เราไม่ได้ยินเสียงที่อาตมาพูด และตอนที่เราได้ยินเสียงที่อาตมากำลังพูดอยู่ณขณะนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็น ภาพอาตมานะมันเห็นพร้อมกันได้ยินพร้อมกับเห็น เห็นพร้อมกับได้ยิน ไปพร้อมๆกันไม่ได้ ขณะ เห็นก็คือขณะเห็น จะไปได้ยินด้วยไม่ได้ขณะได้ยินก็คือขณะได้ยินจะไปเห็นด้วย พร้อมๆกันกับการได้ยินไม่ได้ พอเราเห็นแล้ว จิตมันดับไปจากการเห็นก็คือ ย้ายจากการเห็นไปเป็นการได้ยิน ย้ายจากการเห็นผ่านตาทางตาเรา ไปทางได้ยินเสียงก็คือไปเกิดที่หูแทน จิตเราเนี่ยมันมีอยู่ดวงเดียว ย้ายที่เกิด ไปตามเหตุปัจจัยโดยเฉพาะอารมณ์ที่มาปรากฏ เป็นแรงดึงดูดจิตใจให้ไปเกิดแล้วรับรู้อารมณ์ที่มาปรากฏทางทวารนั้นๆ ตอนเห็นก็คือตอนเห็น จะแอบได้ยินไปในตัวไม่ได้ตอนได้ยินก็คือตอนได้ยินจะแอบเห็นไปในตัวร่วมด้วยก็ไม่ได้ นั่นหมายความว่า หลังจากเห็นแล้วไปได้ยินเสียงเนี่ย จิตที่เห็นเนี่ย ดับไปจึงไปเกิดทางหูหรือทางโสตทวาร ทำให้เราได้ยินเสียงได้ สมมติว่าสลับกันเรามาเห็นรูปอีกก็แปลว่าจิตที่เกิดทางหูนั้นเนี่ยดับไป จบไปที่นั่น เราย้ายมาเกิดทางตาทำให้เราได้เห็นรูป นี่คือ สภาวะที่เรียกว่าเกิดดับเกิดดับแบบง่ายๆเลยนะ แบบง่ายๆเลย บางทีเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าสิ่งที่มันมี ซึ่งเราก็ยอมรับเช่นถ้าถามว่า เรามีจิตใจไหม ทุกคนที่ยังมีชีวิต ก็ต้องตอบเหมือนกันทุกคนนั่นแหละว่ามี แต่ถ้าถามลึกลงไปว่าณตอนนี้ จิตใจของเราของแต่ละท่าน ที่แต่ละท่าน ตอบมาว่ามี ถ้าอาตมาถามว่าณตอนนี้จิตใจเนี่ย เกิดอยู่ที่ไหน เกิดอยู่ที่ไหน เกิดที่ตาหรือเกิดที่หู หรือเกิดที่จมูกหรือเกิดที่ลิ้นหรือเกิดที่ กาย ส่วนอื่นที่นอกจากตาหูจมูกลิ้น หรือว่าเกิดที่หัตถยวัตถุ ใน6ที่นี้เนี่ย ถามว่า จิตใจของพวกเรา เกิดที่ไหนณตอนนี้ มีคำว่าณตอนนี้ด้วยนะ เวลาเราจะตอบเราก็ต้องตอบว่าณตอนที่ จิตเราเห็นรูป เกิดที่ตาณตอนที่จิตเราได้ยินเสียงเกิดที่หูณตอนที่จิตเราได้กลิ่น เกิดที่จมูกณตอนที่จิตเราได้ลิ้มรสหรือรู้รสเกิดที่ลิ้นณตอนที่จิตเรา รู้อารมณ์สัมผัสต่างๆเกิดที่กายส่วนนั้น ส่วนที่รู้อารมณ์สัมผัส แต่ถ้าณตอนที่ เราระลึกนึกคิด อารมณ์ที่ไม่ได้ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายณตอนนั้นเกิดที่ ใจคือหัตถยวัตถุ เวลาเราจะตอบเราต้องตอบว่าณตอนที่ณตอนที่ตลอดเลย แปลว่า จิตเราเนี่ย แม้มีที่เกิด6ที่ แต่ไม่ได้เกิด พร้อมกันทั้ง6ที่ เกิดคนละที่ ไม่ได้เกิดทีเดียว2ที่ ถึง3 4 5 6ที่ นี่คือที่มาของคำว่าจิต เมื่อดับที่หนึ่งแล้ว อาจจะย้ายไปเกิดที่อื่น ก็มี เกิดซ้ำที่เดิมก็มี ขึ้นอยู่กับ ว่าเป็นจิตประเภทไหนรับรู้อารมณ์อะไร แต่ถ้าเป็นจิตที่เกิดทางปัญจทวารก็จะเกิด ทางทวารนั้นๆได้ครั้งละหนึ่งครั้งหรือหนึ่งดวง หลังจากนั้นเนี่ยจะย้ายไปเกิดที่หัตถยวัตถุ ทุกดวงไป รายละเอียดที่เกี่ยวกับข้อมูล การเกิดดับทางด้านสภาวะที่เราจะรู้ได้อย่างละเอียดทาง พระอภิธรรมที่เรามาศึกษากัน จะเป็น ข้อมูลที่เฉพาะ ให้เรารู้เรื่องจิต และในจิตมันยังมีสภาวะที่ลึกกว่าจิตก็คือเจตสิกอีกนะ แล้วก็รูปธรรมต่างๆซึ่งถ้าเรา มีความรู้ มีความเข้าใจ ทางด้านจิตเจตสิกรูปได้เป็นอย่างดีถึงขั้น เคลียร์รายละเอียดทางด้านนี้ได้เป็นอย่างดีเนี่ย นามธรรมที่ สูงส่งหรือสูงสุดแต่ไม่มีการเกิดไม่มีการดับเป็นเพียงอารมณ์ที่จิต ที่มีระดับทางด้านญาณปัญญาจะไปรับรู้ได้ ซึ่งก็คือพระนิพพานนั้นเนี่ยเราก็จะไปรับรู้เอาตอนนั้น แต่นิพพานไม่ใช่สภาวะที่เกิดดับเหมือนจิตเจตสิกและรูปตามที่กล่าวมา ดังนั้นเกี่ยวกับการเกิดดับ ถ้าเรา รู้ได้ตามนี้เป็นอย่างน้อยเนี่ย เวลามันเกิดโดยเฉพาะความทุกข์ เกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราใช้หลักการนี้ เราสามารถมีความสุขได้เลย หลักการที่ว่าก็คือทุกอย่างเกิดดับ เกิดได้ก็ดับได้ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปจับหรืออย่าไปยึดติดเท่านั้นเอง ทุกวันนี้ที่มีความทุกข์เนี่ยเพราะเราไม่ปล่อย เราไปจับเราไปยึดติด ถ้าเราปล่อยก็คือไม่จับไม่ยึดติดปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาวะที่เกิดดับตามเหตุตามปัจจัยเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับทำใจแค่นี้เนี่ย ถือว่า วิถีชีวิตเราก็มีความสุขตามพุทธวิธีแล้ว วิธีแบบง่ายๆของพระพุทธเจ้านะทุกอย่างเกิดดับอย่าจับอย่ายึดติด แค่นี้ ก็มีความสุขแล้วขอให้ทุกท่าน ที่ ปฏิบัติตาม คำแนะนำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธวิถี จงมีชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งสุขวิถี ตลอดทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ ทุสาธุสาธุ